ลุงผมอยากถามอีกคำหนึ่งคุณลุงมีเงินในบัญชีเท่าไหร่
ในบัญชี
อ่าอ่าเปิดให้ดูเลย
ฮะ
เปิดให้ดูได้ไหม
ให้ทายให้ทาย
ให้ทายเหรอ
ให้ทายนะให้ทาย
ทุกคนทายนะครับว่าคุณลุงปรีดามีเงินในบัญชีเท่าไหร่
อ่า
ลุงครับ
ครับผม
ลุงขับวินไหมครับ
ครับใช่ครับ
ลุงไปส่งผมได้ไหม
ที่ไหนเอ่ย
ที่ตรงข้ามอะครับโลตัส
ข้ามโลตัส
อ่อนนุชห้าสิบตรงโลตัสเนี่ย
โอเคได้ได้
ตรงที่จอดรถอะครับ
ได้ได้ได้
แต่งตัวหล่อเหรอลุง
ได้ประมาณนั้น
อ๋อ ถ่ายรายการ
อ่าฮะ
ใช่ครับ พอดีเพื่อนรออยู่ตรง ฝั่งตรงข้ามไงครับ
ครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในเลย
ครับผม
ครับ
ขับมานานยังครับ
ครับเพิ่งจะขับตอนประมาณปีห้าเก้าเองฮะ
ครับลุง
ปอร์เช่สีฟ้าเลยนะ
ใช่ครับปอร์เช่สีฟ้า
เมื่อกี้ออกจากสิริพจน์มาเนี่ย
ใช่ใช่
ผมเห็นอยู่เมื่อกี้เลย
โอเค
ผมก็จะซื้อต่ออยู่เนี่ย
อะไรนะครับ
ซื้อต่อ
เออ
จะซื้อไฟเลี้ยวข้างเดียว
ซื้อได้เลี้ยวข้างเดียว คันนี้เลย
คุณหน่วยดับทอง
จอดริมนี้ก็ได้ครับลุงนี่นี่ริมรถคันนี้เลย
ได้เลยได้
เนี่ยครับ คุณลุงชื่ออะไรครับ
ครับผม ชื่อชื่อเล่นชื่อจริงเอาชื่อ
ชื่อ ทั้งชื่อเล่นและชื่อจริง
ชื่อเดียวกับปีดา
ลุงปีดา
ใช่
อายุเท่าไหร่ครับ
ปีนี้ผมก็หกสิบ
หกสิบ ค่ารถเท่าไหร่วันนี้
นะฮะหมายถึง
นี่ ที่ผมนั่งมา
เอายี่สิบบาท
เอายี่สิบบาท แล้วถ้าวันนี้ผมไม่มีตังตังเงินสดนะ
จะ ครับได้ก็โอนให้ผม
เอ
โอน มีเครื่องโอนไหม
อ โอนไม่มีนะสิ
อ้าว เอายี่สิบบาท คุณลุงวันนี้วันนี้วิ่งได้เท่าไหร่แล้วครับคุณลุง
นะครับวันนี้เลย วันนี้มันก็วิ่งวิ่งมาใช้ไปก็ เหลือติดตัวอยู่วันละบาทเลย
อ๋อร้อยกว่าบาท คุณลุงบอกว่าดิวอะแต่งตัวหล่อจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ย ไปถ่ายอะไรก็เลยบอกว่ามาถ่ายรายการรถติด ก็เลยต้องข้ามฝั่งมา
แต่แต่ผมเห็นปอร์เช่คันนี้ออกมาจากซอยสุขุมวิทแปดสิบเอ็ด
อ่า
ซอยซ้ายผมเห็นอยู่
อันนี้ลุงปีดาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อยู่จังหวัดอะไรลุง
นครครับ
นครคนใต้เหรอคุณลุง
นครนครโคราช
นครราชสีมา
ครับได้ผู้เก่งเก่งมาก
บอก บอกอีสานเดี๋ยวบอลุง
เราได้อยู่
เออลุงผมอยากถามอีกคำหนึ่งคุณลุงมีเงินในบัญชีเท่าไหร่
ในบัญชี
อ่า อ่า เปิดให้ดูเลย
ฮะ
เปิดให้ดูได้ไหม
ให้ทายให้ทาย
ให้ทายเหรอ
ให้ทายนะให้ทาย
ทุกคนทายนะครับว่าคุณลุงปรีดามีเงินในบัญชีเท่าไหร่
อ่า
ผมว่า อ่า คุณลุงขับวินนะ
อ่า
อ่าสามพัน
สามพัน มั่นใจ
อ่าลองดู
อ่านะผมให้ดูเลย
อ่า
ให้ดูเลย สามพัน นี่นะครับ
เออ โอ้อันนี้เป็นบัญชีเลย
ครับมันตั้งผมเลย
ไม่มีแอปใช่ไหมลุง
ไม่มีไม่ไม่ครับ
ไม่มีแอป
อายจังเลยไม่อยากให้ดูเลย
นี่เหรอลุง
ใช่ตอนนี้เหลือเท่านี้
เพิ่งไปอัพมาล่าสุดวันที่สิบสี่เดือนสิบสอง
ก็นี่มึงไม่กี่วันมานี้
ก็กี่ไม่กี่วัน
อ่า
คุณลุงปรีดามีเงินในบัญชี
โอ้ยยาอายเขาอายเขาอายเขา
<laughs> คุณลุงอายคุณลุง
ทุกคน
อายเขา
นี่ครับ ลุงวันวันที่สิบสี่ลุงไปเบิกมาร้อยหนึ่งเหรอ
ใช่ครับเขาโอนเขาโอนมาให้ผมผมก็เลยไปไปกดไปนั่นเลย
อ๋อไป อ๋อไปกดมาร้อยหนึ่งมีเงินในบัญชีสี่บาทเจ็ดสิบสี่สตางค์ แล้วปีใหม่จะเอาตังค์ไหนเที่ยว
ไหนครับผมไม่ได้เที่ยวแล้วปีนี้
ไม่ได้เที่ยวเหรอ
ครับกินอยู่บ้าน
โอ้โหคุณลุงปรีดาน่ารักมากเลยอ่ะ ลุง
ครับผม
คืนสมุดลุง
สมุดบัญชีลุงอ่ะมันเพิ่มเงินแล้วนะ
ฮะ เออมีอะไรผมนั่นนั่นเกิน
อันนี้ค่าบินนะครับผมให้ลุงหมื่นหนึ่ง
อืมดีเลยครับใช่เลยครับ
ใจ
ใช่เลย
วันนี้ตั้งใจ ที่ลุงเห็นรถคันนี้
ใช่
ผ่านลุงมา
ใช่ครับ
ผมตั้งใจมานั่งวินลุง
ใช่ครับใช่เลยครับ
ใช่
ใช่เลย
ใช่
โอ้แต่คุณลุงอารมณ์ดีมากแข็งแรง
คุณลุงวินนะ
ครับผม ครับผม
หมื่นหนึ่งจะเอาไปทำอะไรปีใหม่
ไหนครับ เอาไปใช้หนี้เขา
อ่า
ผมมีหนี้อยู่พูดความจริงเลย
ครับ
ผมมีหนี้เขาอยู่ก็จะไปใช้หนี้เขา
อ่าดีใจไหม
ครับโอ้โหพูดดีใจเลย
<laughs> วันนี้ค่าวินยี่สิบบาทแต่น้องดิวให้คุณลุง นับดู ให้จริงไหม
เกินเปล่า
ให้จริงไหม
จริงครับ
เออ
เรื่องจริงเลยครับ
เออ
ดีใจไหมครับ
ครับดีใจมาก
คุณลุงขอคำอวยพรวันปีใหม่นะครับ
ครับ ขอให้ร่ำให้รวยขอให้ร่ำรับรวยขอให้ประสบความสำเร็จทุกด้านแล้วกันครับ ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
<laughs> วันนี้ คุณลุงปรีดาเป็นผู้โชคดีนะครับก็
ครับ
เงินหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยดิวให้คุณลุงเพื่อเติมกำลังใจเนาะคุณลุง
ครับผมครับ
คุณลุงดีใจไหมที่แบบว่า
จะไม่บอกชื่อผมเลยเหรอว่าชื่ออะไร
น้องดิวน้องดิว
น้องดิว
ใครใครที่แบบติดตามบอกบอกให้คุณลุงปรีดาบอกติดตามน้องดิวหน่อยครับ
ครับผม
ฝากติดตามน้องดิวใน TikTok หน่อย
ครับผมฝากตามติดตามน้องดิว
ใน TikTok
ใน TikTok ของน้องนี่ของน้องดิวอย่างเดียวน้องดิวในฟิล์มน้องดิวในใช้ได้เลยนะครับ
ครับ ใช่แล้วคุณลุงไม่เคยรู้จักดิวเลยใช่ไหมครับ
ไม่ธรรมดาผมก็ขี่รถเข้าบ้าน
อ่าแต่ไม่เนี่ยคุณลุงอ่ะไม่เคยรู้จักดิวเนี่ยคุณลุงได้ได้กำลังใจจากน้องดิวแล้ว
ผมก็ ครับผม
วันนี้จะเอาเงินหนึ่งหมื่นบาทไปใช้หนี้
ใช่ครับผม
ติดหนี้เขาไว้เหรอคุณลุง
ครับมีมีนี่มี
มีหนี้สิน
มีครับ
เยอะแยะมากมายเป็นกำลังใจ
ก็มันไม่ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกครับมันก็พอ
อันนี้ไปธนาคารต่อไหมเอาไปฝากเลยไหม
ไหนครับ
ให้คุณลุงเอาไปฝาก
ครับ
ธนาคาร
ผมต้องเข้าครับแต่ว่าอาจจะเข้าน้อยน้อยหน่อย
อืม
ครับผม
เติมกำลังใจนะลุงโซโซ่
ครับผม ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ
ทุกคนวันนี้ตั้งใจมานั่งบิน แล้วก็คุณลุงปรีดา เก็บเงินดีๆเด้อคุณลุง
ครับ
เก็บตังค์ดีๆนะครับ
คนที่ไหนครับเนี่ย
คนละเอียดครับ
ร้อยเอ็ด
ครับ
ร้อยเอ็ดอยู่อำเภอเมืองสวงเปล่า
อ่าอยู่เกษตรวิสัยครับ
เออ
เกษตรวิสัยก็ใกล้ๆเมืองสวนแต่คุณลุงเคยได้ทิปอะไรจากใครไหมเคยแบบได้ทิปจากผู้โดยสารไหม
มีครับแต่ก็
ยี่สิบร้อยหนึ่ง
ธรรมดาเขาเก็บเขาเก็บที่เก็บเขาสิบห้าบาท
ครับ
เขาก็ให้มาไม่ต้องทอนค่าไม่ต้องทอนเราขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า แต่อันนี้น่าจะมากสุดในชีวิตลุงใช่ไหม
แน่นอนครับ
อ่า
แน่นอนครับ
น่ารัก
สุดยอดไหมลุง
ครับสุดยอดครับ
สุดยอดครับลุงนะคร
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ับ เจอกันครับ
ครับผมครับ
แล้วใครกดติดตามพี่ดิวไว้นะครับ อย่าลืมแล้วเจอกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ